สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องโลกของนิทาน สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง จันทกินรีชาดก หรือว่าจันทกินรีสูตร ให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันครับ จันทกินรีชาดกปรากฏอยู่ในกุฏกนิกาย ปกิณกนิบาต ถูกอ้างถึงกล่าวไว้ในธรรมบทภาคที่หนึ่ง ยมกวรรค เรื่องของพระนันทเถระวัตถุ ว่าด้วยเรื่องพระพุทธองค์ทรงปรารภ พระมารดาของพระราหุล หรือว่าพระนางพิมพายโสธรา จึงได้ตรัสเรื่องนี้ ดังความว่า ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งนั้นพระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็นกินนรอยู่ในป่าหิมพานต์ ท้าวเธอนั้นมีภรรยาชื่อว่าจันทา อยู่กันมาด้วยความผาสุก ที่ภูเขาเงินอันมีนามว่าจันทบรรพต ครั้นต่อมาพระเจ้าพรหมทัตทรงมอบราชสมบัติให้แก่พวกอมาตย์ แล้วนุ่งห่มผ้าย้อมสีฝาดสองผืน สอดใส่พระเบญจาวุธครบถ้วนแล้ว เสด็จเข้าไปยังป่าหิมพานต์ตามลำพังพระองค์ ทรงเสวยเนื้อที่ล่ามาได้เป็นพระกระยาหาร เสด็จท่องเที่ยวไปในไพรวัน จนถึงลำธารสายน้อยแห่งหนึ่ง แล้วเสด็จทวนน้ำขึ้นไปจนถึงต้นน้ำ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่ากินนรณจันทบรรพต ครานั้นจันทกินนรโพธิสัตว์ พาจันทากินรีผู้เป็นภรรยา ลงมาจากภูเขา พลางลูบไล้ของหอมในที่นั้น กินเกสรดอกไม้นุ่งห่มแผ่นดอกไม้ โหนชิงช้าเถาวัลย์เล่นขับร้องเพลงด้วยสำเนียงที่ไพเราะ ลงมาจนถึงลำน้ำน้อยนั้น ได้หยุดอยู่ที่คุ้งน้ำแห่งหนึ่ง แล้วโปรยดอกไม้ลงไปในน้ำ ได้ลงเล่นน้ำแล้วขึ้นมานุ่งห่มด้วยดอกไม้ จัดแจงแต่งที่นอนด้วยดอกไม้ เหมือนหาดทรายอันมีสีดั่งแผ่นเงิน นั่งบนที่นอนแล้วหยิบขลุ่ยขึ้นมาเป่า ฝ่ายจันทากินรีก็ยืนฟ้อนรำด้วยมืออันอ่อนช้อย พลางขับขานเพลงอันไพเราะอยู่ใกล้สามีนั้น พระราชาได้สดับเสียงร้องของนางกินรีนั้น จึงทรงย่องเข้าไปใกล้ แล้วแอบทอดพระเนตรดู ครั้นเมื่อทรงเห็นจันทากินรีแล้ว ก็เกิดพระทัยปฏิพัทธ์ในตัวนาง ทรงดำริว่า จำต้องยิงกินนรนั้นให้ตายเสีย แล้วจักได้นางกินรีมาร่วมอภิรมย์สมฤทัย ครั้นดำริแล้วก็ทรงยิงกินนรโพธิสัตว์ กินนรโพธิสัตว์ได้รับความเจ็บปวด ถึงกับพร่ำเพ้อว่า จันทาเจ้าเอ๋ย ชีวิตของพี่ใกล้จะขาดอยู่แล้ว พี่กำลังเมาเลือด แม่จันทาจ๋า พี่เห็นจะละชีวิตไปในวันนี้แล ลมปราณของพี่กำลังจะดับ ชีวิตของพี่กำลังจะจม ความทุกข์ระทมกำลังเผาผลาญหัวใจของพี่ พี่ลำบากยิ่งนัก ความโศกของพี่ครั้งนี้เป็นความโศกยิ่งใหญ่กว่าความโศกอื่น เพราะเหตุแห่งเจ้าจันทาผู้จะเศร้าโศกถึงพี่โดยแท้ พี่กำลังจะเหี่ยวแห้งเหมือนต้นหญ้าที่ถูกทิ้งไว้บนแผ่นหินร้อน เหมือนต้นไม้ที่รากขาด พี่กำลังจะเหือดหายเหมือนแม่น้ำที่ขาดห้วง น้ำตาของพี่กำลังหลั่งไหล เหมือนน้ำฝนตกลงที่เชิงเขา ไหลไปไม่ขาดสาย เมื่อพระโพธิสัตว์ได้คร่ำครวญอยู่บนที่นอนดอกไม้นั้นเอง แล้วได้สิ้นสติลง พระราชาก็ยังประทับอยู่ที่เดิม ส่วนจันทากินรีนั้นเมื่อเห็นสามีรำพันถึงตนอยู่ ก็เผลอตัวด้วยความยินดีมิได้รู้ว่าสามีถูกยิงแล้ว ครั้นเห็นสามีนอนหมดสติไปก็พิจารณาดู เห็นเลือดไหลออกมาทางแผล ก็ไม่อาจอดกลั้นความเศร้าโศกที่แรงกล้าในสามีสุดที่รักได้ จึงได้ร้องไห้รำพันด้วยเสียงอันดัง ฝ่ายพระราชาครั้นเห็นกินนรโพธิสัตว์แน่นิ่งไปแล้ว ก็เข้าใจว่าได้ตายไปแล้ว จึงได้ปรากฏพระองค์ออกมา นางจันทากินรีเห็นท้าวเธอแล้วถึงกับตัวสั่น ด้วยคิดว่าสามีสุดที่รักของเรานั้น คงถูกโจรผู้นี้ยิงเอาแล้ว จึงได้บินไปยืนบนยอดเขา พลางบริภาคท้าวเธอว่า ท่านเป็นคนบาปจริงแท้ที่มายิงสามีสุดที่รักของเรา ขอให้มารดาและชายาของท่าน ได้รับความโศกเศร้าในดวงใจ เหมือนกับข้าที่เศร้าโศกถึงสามี และขอให้มารดาและชายาของท่าน อย่าได้พบเห็นลูกชายและสามีอีกต่อไปเลย ท้าวเธอเมื่อสดับดังนั้นแล้วจึงตรัสปลอบใจนางว่า อย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลย เธอจักได้เป็นมเหสีของเรา จะมีเหล่านารีเคารพ นบนอบเธออยู่ในราชสกุล ฝ่ายนางจันทากินรีได้ฟังดังนั้นจึงตอบไปว่า ข้าแต่เจ้าราชบุตรเอ๋ย ถึงแม้ว่าข้าจะต้องตายก็ยอม แต่จะไม่ขอยอมเป็นของท่าน ผู้ฆ่าสามีของเรา ผู้ไม่มีความผิด เพราะต้องการตัวข้า เมื่อได้สดับดังนั้นพระราชาถึงกับหมดความเสน่หาไป แล้วตรัสไปว่า แม่นางกินรีผู้ขี้ขลาดรักแต่จะอยู่รอด เชิญเจ้าเข้าไปในป่าหิมพานต์กินกฤษณา และพักเถิด สัตว์ป่าอื่นๆคงจักยินดีเจ้าหรอก เมื่อตรัสแล้วก็เสด็จจากไปอย่างหมดเยื่อใย ฝ่ายนางจันทากินรีเมื่อเห็นพระราชาเสด็จไปแล้ว ก็ลงมากอดพระโพธิสัตว์ผู้เป็นสามี อุ้มขึ้นไปวางไว้บนยอดเขา ยกศีรษะไว้บนท่อนขา พลางร่ำไห้สะอึกสะอื้นรำพันไปต่างๆว่า พี่กินนรเจ้าขา ภูเขาเหล่านั้น ซอกเขาเหล่านั้น และถ้ำเหล่านั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม เมื่อน้องไม่เห็นพี่ในที่นั้นๆ จะทำอย่างไรเล่า พี่กินนรเจ้าขา เมื่อน้องไม่เห็นพี่ที่แผ่นผา อันลาดด้วยใบไม้อันเป็นที่น่ารื่นรมย์ ซึ่งพวกสัตว์ร้ายไม่กล้ำกลายถึง จะทำอย่างไรเล่า พี่กินนรเจ้าขา เมื่อน้องไม่เห็นพี่ที่ลำธาร ซึ่งมีน้ำใสไหลเอื่อยๆ มีกระแสน้ำอันดาดาษด้วยดอกโกมุท จะทำอย่างไรเล่า พี่กินนรเจ้าขา เมื่อน้องไม่เห็นพี่ที่ภูเขาหิมพานต์ ภูเขาคันธมาศที่สูงตระหง่าน ยามมีสีเหลืองอร่าม ยามมีสีแดง ยามมีสีขาวเป็นที่ดาดาษไปด้วยยาต่างๆ เป็นถิ่นที่อยู่ของหมู่เทพเจ้า เป็นที่อยู่ของพวกกินนร จะทำอย่างไรเล่า นางกินรีได้พร่ำรำพันต่างๆนานา พลางลูบไปที่อกของกินนรผู้เป็นสามี แล้วได้รู้สึกว่าบริเวณหน้าอกของสามีนั้น ยังอุ่นอยู่ จึงรู้ว่าจันทกินนรผู้เป็นสามียังมีชีวิตอยู่ แล้วคิดว่าจะต้องยกโทษเทวดาแล้วให้ชีวิตแก่สามีคืนมา เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วจึงได้กล่าวขึ้นว่า เทพเจ้าที่ชื่อว่าโลกบาล ผู้ทำหน้าที่ดูแลรักษาโลก ไม่มีเสียแล้วหรือไร หรือหนีไปหมดแล้ว หรือว่าตายไปหมดแล้ว จึงไม่มารักษาสามีสุดที่รักของข้าพเจ้ากัน ด้วยอำนาจความโศกของนางกินรี ทำให้ร้อนถึงอาสน์ของท้าวสักกะ ท้าวเธอจึงได้ส่องทิพเนตรดู เห็นภัยที่แจ้งประจักษ์ในข้อนั้น จึงเสด็จเคลื่อนจากเทวโลก แปลงพระองค์เป็นพราหมณ์ถือคนโทน้ำ มารดลงบนร่างของพระโพธิสัตว์ ทันใดนั้นเองพิษของลูกศรก็หายไปอย่างปลิดทิ้ง แผลได้หายเรียบสนิท แม้แต่รอยที่ถูกยิงก็ไม่ปรากฏ พระโพธิสัตว์ได้ลุกขึ้นจากที่นั้น เมื่อจันทกินรีเห็นสามีหายจากโรคภัยแล้ว ก็แสนจะดีใจ หมอบลงไหว้แทบเท้าสักกะ แล้วกล่าวขอบคุณที่ได้ช่วยรดน้ำอมฤต จนสามีหายจากอาการเจ็บ ทำให้ตัวเองและสามีได้อยู่ด้วยกัน ครั้งนั้นท้าวสักกะได้ประทานโอวาทแก่ทั้งคู่ว่า ต่อจากนี้อย่าได้ลงมาจากจันทบรรพต ไปยังถิ่นมนุษย์อีก จงอยู่กันบนเขานี้เท่านั้น ครั้นแล้วก็เสด็จมายังเวชยันต์ปราสาท เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเรื่องนี้จบแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในกาลนี้ ท้าวสักกะในกาลนั้นได้มาเป็นพระอนุรุทธะในกาลนี้ จันทกินรีในกาลนั้นได้มาเป็น มารดาของพระราหุลในกาลนี้ ส่วนจันทกินนรในกาลนั้น ได้มาเป็นเราตถาคตในกาลนี้เอง ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องจันทกินรีชาดก หรือว่าจันทกินรีสูตร ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสให้กับพระนางพิมพายโสธราฟัง และบ่อยครั้งครับที่ผมจะนำเรื่องนี้มาทำเป็นเฉลยในคำถามธรรมะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะนำมาเล่าให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกัน ซึ่งวันนี้ก็ได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันแล้วนะครับ ครับท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ